ครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ใน Channel ทำไปเรื่อยตกปลานะครับ วันนี้ผม พานานานักตกปลานะครับ สายเหยื่อปลอมนะครับ มาตกปลากระพงที่บ่อเจเจนะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อตกเล่นนะครับ ค่าคันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ มาถึงบ่อก็บ่ายโมงกว่าแล้วครับ วันนี้ก็มาลองดูครับ ซื้อคันใหม่ไปด้วยครับ คัน T-Deep ตูดเบสบอลนะครับ ก็มาลองดูครับ แม็ก สิบสอง ปอนด์นะครับ คันที่แล้วเป็นคันเบสนะครับ ที่ผมซื้อมาแล้วมันหักครับ คันนี้ผมซื้อแม็ก สิบสอง ปอนด์มาครับ เป็นคัน spinning ครับ ซื้อมาตั้งใจเล่นงานกระพงงานกระสูบงานช่อนนี่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่า วันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ยไม่ค่อยสู้เลยไอ้หำเอ้ย พงตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกมามัน จังหวะมันกัดแล้วก็มัน เกี่ยวคางนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ กระพงบ่อเจเจนะครับ ปลดปลากันครับ นี่ครับ ไซส์ ใช้ได้อยู่ครับตัวนี้ พอได้ตึงมือครับ กับคัน T-Deep นะครับ ตัวนี้ผมซื้อ spin มา แม็กประมาณ แม็กสิบสองปอนด์นะครับ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราปล่อยครับ โอเคไป อันนี้ผมตก basic ที่สุดนะครับ เป็น หัวจิกปลายางครับนี่เบ็ดง้างแล้วมันเป็นเบ็ดอ่อนครับตัวนี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่แล้วเดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับ นี่แน่หลายรอบแล้วมึงเนี่ย หลายรอบแล้ว หลายรอบแล้ว มันหลายรอบแล้ว โอ้ยไปแล้วครับ ชิบหายแล้วกู เหี้ย อุ้ยเหี้ยแล้วกู เหี้ยแล้ว โอ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษนะครับ ไปไหนแล้ววะ ชิบหายแล้วกู ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ มีไซส์ด้วย โอ้สู้ดีครับ มาแล้วครับ โอ้ยกดค้างครับกะแล้วทำไมโฉบไม่โดนสักที กดค้างใหญ่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับกดค้างครับ เต็มปากครับ โอ้ย เต็มปากเลยว่าทำไมโฉบไม่โดนสักทีสามสี่รอบตัวเนี้ย เน้นอยู่อย่างนั้น ใช้ได้อยู่คีบได้ไหมครับคีบได้ไหมปึ๊บปึ๊บ สวีขอบคุณครับ ปึ๊บ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ กดค้างใหญ่ครับ นี่ครับดูซ้ายครับ ใช้ได้อยู่ครับ โอ้โหเต็มปากเลยครับ มันจะกัดปะวะ โอ้ย ดูซ้ายครับ กดคางใหญ่เลยครับ นี่ครับ โอเคตัวนี้เดี๋ยวปล่อยครับโอเค โอ้ยเหี้ยฟัน ปล่อยครับตัวนี้ปล่อยครับไป โอ้ โหฟันซี่เลย เรียบร้อยครับ โอ้โทษครับพี่ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ ขาย ศูนย์จุดแปด เองขอโทษนะครับ ขอโทษครับพี่ โดนแล้วครับขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ โอ้ยขอโทษครับพี่ โดนแล้วครับ ตอนนี้ใช้แค่แม็กสิบสองปอนด์นะครับคันทีดิฟ โอ้ย หลุดไปแล้วครับ อุ้ยโดนอีกแล้วครับ อันนี้ไม่น่าจะใหญ่ มาแล้วครับ อืม สู้ดีครับไม่ใหญ่แต่สู้ดีครับ ใช้ได้ครับตัวนี้ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ เต็มขอบปากครับอย่างนี้หลุดยากครับ เปิดกล้องป่ะวันนี้ โอเค กูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ยเฮียหลุด อุ้ยนี่ครับ แม่งตามมากินข้างหน้าจริงด้วย เรียบร้อยครับ หลายรอบแล้ว หลายรอบแล้วครับ จบตามมากินข้างหน้าครับ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ สักครู่ครับสักครู่ครับ นี่สายพีศูนย์จุดแปดเองนะผมไม่ได้เล่นสายใหญ่ครับแล้วก็ สายหน้าเล็กด้วยครับ อ๋อ พี่ยืมสวิงหน่อยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ หลุดมาหลายตัวแล้ว ไม่มีสวิงหลุดหลายตัวเลย ใช่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวคันเป็นรอย ดูไซส์ปลาครับ โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับ นี่ครับกัดกระดี่นะครับเต็มปากเลย ตัวนี้ปลามันกินข้างหน้าครับตามมากินขอบขอบตะลิ่งตลอดเลยครับ ผมวัดไม่ทันหลายจังหวะมาก นี่ครับโอเคเดี๋ยวตัวนี้ผมรีบปลดแล้วเดี๋ยวปล่อยดีกว่า โอ้ยเนี่ยครับกูกะแล้ว แม่งกินใกล้จริงๆด้วยสัตว์เอ้ย นั่นเลยครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โดดแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ผมเปลี่ยนเบ็ดเบอร์ใหญ่ขึ้นครับจังหวะโฉบมันก็โฉบได้เต็มกว่าครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวไปขอยืมสวิงเขาก่อนครับ ตัวสวยอยู่ครับตัวนี้ คันทีดีฟแม็กสิบสองนะครับ พี่ครับยืมยืมสวิงหน่อยนะครับ ขอยืมสวิงหน่อยนะครับ
ข้าวผัดรันไทยตันครับ
ข้าวผัดทะเล
หวาน
ทะเลนะครับอ่าใช่ครับใช่ครับ
ไว้ตัวนะ
อ่าได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปจ่ายตังค์เนาะ โอ้ยกดครับ เดี๋ยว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  เรียบร้อยครับ
ตัวใหญ่ปะต้องไปนะ
ไม่ไม่ปล่อยใช่ไหมอ่าได้ครับได้ครับ โอ้แล้วดูไซส์ครับ <coughs> โอ้ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยครับ ตัวสวยอยู่ครับนี่ครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวให้ น้องนี่เอาไปทำกับข้าวครับ โอเคนี่ครับ จับได้ได้วางก่อนวางก่อนอันตราย นี่โอ้ยสัตว์เอ้ยหลุดอีกแล้ว เชี่ยเลยวะ ปลามันโฉบไม่โดนครับ นี่แน่ตามมึงหลายรอบแล้ว ตามมึงหลายรอบแล้ว โอ้ย เรียบร้อยไป นี่แน่โอ้ยตามมึงหลายรอบแล้วไอ้สัตว์ โอ้ มันหลายรอบแล้วมันหลายรอบแล้ว เรียบร้อยไปอีกตัวครับ กดครับกดครับกดครับ กดนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับอย่างนี้ข้างปากครับ เต็มปากครับ โอ้โหเฮียกินลึกด้วย ครุยแล้ว โอ้โห สายเป็นขุยเลยครับเดี๋ยวก่อนแต่ตอนนี้ต้องเอารีบต้องรีบเอาขึ้นครับ เรียบร้อยครับ ตามอยู่หลายรอบเลย โฉบไปโฉบมาครับ นี่เลยครับ ไซส์อยู่ใหญ่เลยครับมีลงคอครับตัวนี้ นี่ครับ กระดี่อยู่ในคอเลยครับ สวยงามเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวปลด เดี๋ยวปล่อยครับโอเค โอเคครับนี่ครับ ไซส์นี้เลยครับปล่อยครับผมกระพงเจเจครับ ไป อะไรวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ไหวเหมือนกันนะอย่างนี้เนี่ย ดื้อนะเราเนี่ย โอ้ยนี่ไงนี่ไง ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ตั้งนานตั้งนานไอ้หำ จะไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ จะไปไหน ตามมึงตั้งนาน หาหลุมนี้เลยหลุมเดียวเลยโอ้ตอดอยู่นั่นแหละปากก็ใหญ่ตอดไม่โดนนาที <laughs> กูว่าขาดฟิวเนี่ย หมดละกระดงกระดีกูนั่นไงเรียบร้อย ตัวสุดท้ายด้วย หมดละหมดอนาคตแล้วกู <laughs> กลับมาเล่นปลายาเหมือนเดิม ได้วะ นี่ไงหืม จะเหลือเหรอ ไอ้หำ กระดี่ยางตัวโตๆก็กินเออ ตอนแรกนึกว่าจะกินแต่กระดี่เหล็กตัวเล็ก เนี่ยกระดี่ยางตัวใหญ่เนี่ยกินเลยเนี่ย แป๊บหนึ่งนะพี่ขอโทษนะ ช็อกลีดพี่มันยี่ห้าเองไงพี่เอาเส้นเล็กพี่เน้นผิวเฉยๆ ไม่กล้าอันนี้แรง เน้นผิว ไปแล้วครับยาวๆเลย อืม ปวดปวดข้อมือไปหมดแล้ว เต็มปาก มานี่ไอ้หำ หมดแล้วครับหมดแล้วครับ เริ่มตีกันเชียงแล้วครับหมดแล้วครับอย่างนี้ เรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อย หาไม gripper ป่ะ ครีมไหมไหมครีมก็ได้ครีมก็ได้พี่ขอครีมอันนี้มันเฉยๆมาแล้วครับ เดี๋ยวนะเว้ย โอ้ดูไซส์ครับ ไซส์นี้เลยครับ กำลังตกสนุกเลยครับไซส์นี้ กระดี่ยางนะครับเต็มปากเลย โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวปลดก่อนครับ อุ้ยเรียบร้อยครับปล่อยครับตัวนี้ไป โอ้ย โดนแล้วใช่ เออก็ดียางเงี้ยสวย หูอย่างใหญ่ <laughs> ไซส์กี่โลนี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ยังไงเล่าไอ้หำ เฮียปวดข้อมือแล้ววะ ชิบหายแล้ว กดคังแน่ๆเลย บรรลัยแล้ว บรรลัยแล้วกู โอ้พี่พี่ครับขอโทษครับ ไปแล้ว ขอโทษนะครับ อย่างนี้กดค้างแน่ๆเลย ขอโทษนะครับพี่ขอโทษครับผมขอโทษครับ ผมขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับพี่ ขอโทษครับผมขอโทษครับ โดนไหมพี่โดนไหม ขอโทษครับครับ น่าจะกดค้าง หน่วงๆอย่างนี้น่าจะใช่ โอ้โหตื้อๆอย่างนี้น่าจะใช่ โอ้โหผมขอโทษนะครับ โอ้ย ตัวไหนพี่ฝั่งนู้นใช่ไหม เออไปแล้ว <laughs> ไม่เห็นโฉม หลุดแล้ว โอ้ไม่เข้าเลยกดค้างอย่างเงี้ย เอาไอ้สุดรอเอาเอ็มร้อยให้ด้วย สิบห้าบาทไม่ทันแล้วไปแล้ว เฮ้ยพอเป็นกระดี่แล้วไม่เอาเลย ยังไงกำลังพูดเลยว่าไม่เอาเอาซะแล้ว โดนละ โดนละ ไปปล่อยหน่อยเว้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ช็อกลีดเล็กนะครับตัวนี้ผมไม่อยากเสี่ยง นู่นครับอยู่นู่นครับ โดดแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วครับ โอ้ยปวดข้อมือแล้ววันนี้ ไม่ไหวแล้วกู โอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไป ใจเย็นนะฮัม โอ้โหนี่ สุดยอดนะครับกินดีจัดเลย เออได้ยินด้วยใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โหนึกว่าไม่ได้ยินขอบคุณครับผม มาแล้วครับ
ลงเมื่อกี้ค่าเบ็ดกี่คันพี่ เบ็ดคันเดียวเหรอ
มาแล้วครับกระพงครับ ยอมแล้วครับ สยบแล้วครับโอ้โหกลืนด้วยเย็ดเป็ด กลืนด้วยกลืนด้วย สุดหล่อพี่ยืมครีมหน่อยกลืนกลืนหูยกระดีตัวสุดท้ายของกูแล้ว ขอบคุณครับผม โอ้นั่นไงขอบปาก ไฟ ใหญ่เลยครับ นี่ครับ เต็มปากครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวปลดปลาก่อน ดูไซส์ปลาครับ นี่ครับ โอ้ยไซส์เบลเลอร์เลยครับ บ่อเจเจนะครับ วันนี้เอาคันทีดิฟมาลองกระพงดูครับแม็กสิบสองปอนด์นะครับ ตูดพุดเดิ้ล ตอนนี้เดี๋ยวเราปล่อยครับโอเคไป เชยชมแล้วก็ปล่อยไปครับ